สวัสดีจ้า สาวอีสานมาในเมืองอีกคือเก่าค่ะ มาขายขวดเนาะจ้ะมื้อนี้มาคืนขวดค่ะ ขวดน้ำเปล่าเฮากินหมดแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาสะสมไว้เฮามาคืนได้จ้ะพี่น้องอยู่ประเทศเยอรมันเนาะเขาสิมีเครื่องอัตโนมัติค่ะป้อนเครื่องเข้าไปแล้วเฮาก็คืนขวดได้จ้ะตอนหลังเรากำลังเอาขวด ขวดเปล่าเนาะจ้ะเนาะขวดเปล่าขวดน้ำส้มน้ำหวานก็มีค่ะจ้ะขวดน้ำหวานน้ำบักม่วงเนาะค่ะเนาะสะสมไว้น้ำส้มน้ำโค้กน้ำหยังก็ได้เบิดเลยจ้ะเหล้าเบียร์แม่นเบิดค่ะพี่น้องสามารถสะสมแล้วก็เอามาใส่ได้ค่ะ เอามาคืนขวดเนาะจ้ะเนาะหลังจากขายขวดแล้วเนาะค่ะก็แวะไปบ้านแม่ย่าเดินทางกลับจ้ะพี่น้องสาวอีสานก็ถ่ายวิวระหว่างทางวิวหมู่บ้านนั่นล่ะจ้ะมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะบ้านหลังนี้เพิ่นเลี้ยงเป็ดจ้ะที่เห็นขาวๆอยู่นั่นเนาะใต้ต้นไม้นั่นจ้ะขาวๆคือเป็ดจ้ะพี่น้องนี่ค่ะถ่ายก็อาจสิบ่ชัดปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะเราถ่ายเทิงรถค่ะเพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงม้าเลี้ยงแพะนั่นล่ะจ้ะหลังจากผ่านหมู่บ้านนั้นมาแล้วก็มาในตัวเมืองอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะมาเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งจ้ะสาวอีสานก็ถ่ายมาให้เบิ่งแวะถ่ายมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะให้มาชมชนบทเยอรมันพี่น้องบ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านดีน่าอยู่น่าอาศัยมากพี่น้องเงียบจ้ะช่วงนี้มันสิเป็นช่วงเช้าๆแหน่เนาะค่ะเนาะหลังจากเราขายขวดแล้วเนาะจ้ะสาวอ อยากสาวอีสานอยากถ่ายให้เบิ่งเนี่ยจ้ะบ้านเขาสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยดีจ้ะพี่น้องเบิ่งสะอาดอีหลีเด้อค่ะเงียบสงบส่วนมากสิเป็นผู้เฒ่าล่ะค่ะผู้เฒ่าเพิ่นสิเดินออกกำลังกายแล้วก็เดินหาจับจ่ายซื้อของยามเช้าๆเนาะจ้ะเพราะมันเป็นเมืองน้อยๆเนาะค่ะเนาะส่วนมากก็สิมีแต่ผู้เฒ่าอาศัยอยู่ค่ะผู้เฒ่าวัยเกษียณเนาะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนั่นล่ะค่ะสาวอีสานมาแต่เช้าแรงค่ะสิเห็นผู้เฒ่าแหน่ถ้าสายๆแหน่จักหน่อยคนก็สิเริ่มมีอยู่ดอกค่ะเพราะว่ามื้อนี้มันแดดเนาะจ้ะสาวอีสานมาแต่เช้ามาขายขวดแล้วก็ไปหาแม่ย่าเนาะจ้ะเนาะไปทำความสะอาดแล้วก็ถือโอกาสถ่ายวิวสวยๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะจ้ะเอาล่ะจ้ะพี่น้องเราเบิ่งนำกันไปยาวๆเลยค่ะ